สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวละคือเก้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กพาพี่น้องมากินตำซั่วผักดองผักกาดดองใส่ปลาหมึกสายค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน คืออยากใส่ผักดองคือเขา
นะครับนี่ครับปลาหมึก ตัวกำลังกินเลยครับ อืม
อืม ชอบ อืม ใส่ปูอัดมาด้วย เนื้อบอก
นิดนึง
แล้วขึ้นมาเหมือน ปลาหมึกสาย อืม แซ่บ ลองกินดูสีเขียว
อืม
จะหวานไหม พริกหวาน พริกหวานไหมนี่ บ่หวานทำสีแดง อืม อ้าววันนี้ไม่ใช้ส้มเหรอ
ลืม
อืมลืมลืมตัวลืมคาว
ลืมข่าว
<laughs> อืม ก้านผัก ก้านผักดอง กาดดอง อืมพี่น้องเส้นงามแม่งเบิ่ง เธอกินตัวใหญ่ไปใช่ไหมที่เธอว่าเหมือนเหนียวๆ
อืม
เดี๋ยวฉันจะลองกินอันใหญ่ดูอันนี้ใหญ่กว่ามั้งนี่ แซ่บดีพี่น้อง ใส่ผักกาด อืม
ตัวน้อยๆใส่หมดคำเลย
อืม ตัวใหญ่เหนียวกว่า อืม ผักเคล ใบหนาๆตุกว่าบอกให้แสบดอก ผักเคลเอามาแจวนะ แต่ว่ามันมีมันเหลือเสียดายก็เลยเอามาแจวพี่น้อง อืม อืม พอแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กกับบ่าวระกับพาพี่น้องมากินตำซั่วผักกาดดองใส่หมึกสายตำซั่วหมึกสายใส่ผักกาดเออใส่ผักดอง
ผักกาดดอง
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะเมนูนี้ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ